สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสัญญาณในรูปแบบของ Analog นะครับและดิจิตอลนะครับ หรือว่า Analog Signal and Digital Signal นะครับ สิ่งแรกที่ต้องเริ่มรู้จักกันก่อนนะครับ อะไรคือสิ่งที่เรียกว่า Analog นะครับ Analog ก็คือสิ่งที่มีลักษณะนะครับ Analog นะครับ มีความต่อเนื่องนะครับ ทั้ง แกนของขนาดนะครับ และเวลานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สัญญาณพวกนี้นะครับ ทั้งสัญญาณดิจิตอลและสัญญาณอนาล็อกนะครับ เราจะมองมันใน 2 แกนนะครับ แกนนอนเป็นแกนของเวลา แกนตั้งเป็นแกนของขนาดนะครับ amplitude นะครับ amplitude P I T U D E นะครับ amplitude นะครับ อันนี้ time นะครับ เวลาหน่วยอะไรก็ได้นะครับ วินาที millisec microsec nanosec picosec นะครับ โดยปกติแล้วดิจิตอลก็จะคุยกันระดับตั้งแต่ millisec ถอยลงไปนะครับ จนถึง picosec นะครับ นะครับ ลักษณะของสัญญาณแอนะล็อกนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ มีความต่อเนื่องทั้ง แกนของขนาดและก็แกนของเวลา หมายความว่า มีค่าที่เป็นไปได้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วแต่ละค่าก็ smooth นะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ส่วนในแกนเวลาก็คือถ้ามอง ในดูจากแกนนี้เข้าไปนะครับ มองจากแกนนี้เข้าไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันก็จะมีทุกจุดนะครับ ทุกช่วงทุกจุดของเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น วินาทีที่1นะครับ วินาทีที่ 1.0001 เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถหาค่าของสัญญาณนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของสัญญาณแอนะล็อกนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ สัญญาณ แอนะล็อกก็คือสัญญาณที่ มีอยู่ทั่วๆไปนะครับ เช่นนะครับ ค่าของอุณหภูมิความชื้น นะครับ อุณหภูมิความชื้น temperature นะครับ temperature humidity นะครับ humidity นะครับ มีอะไรอีกบ้างครับ อื่นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วอะไรที่เรียกว่า Digital Signal นะครับ มันจะต่างกันอย่างไรนะครับ Digital Signal นะครับ จะเป็นสิ่งที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ทั้งแกนขนาดนะครับ และเวลานะครับ และเวลานะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ สมมุตินะครับ ผมมีกราฟ 1 อันนะครับ ขนาดกับเวลาเหมือนเดิมนะครับ amplitude นะครับ นะครับ ลักษณะของสัญญาณดิจิตอลก็คือจะมีโดโดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะติดกันไม่ติดกันจะมีระยะห่างนี่เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ไม่เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้ามองจากแกนเวลาเข้าไปนะครับ มองจากแกนเวลานี้เข้าไปนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าบางจังหวะเวลาไม่มีค่า ถูกไหมครับ สัญญาณจะไม่มีค่านะครับ ถ้ามองในแกนของ amplitude นะครับ amplitude นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีค่าเฉพาะบางจุดเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบนี้ อ้าว ซ้ำ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำนะครับ ซึ่งเราจะมองแบบนี้ก็ได้นะครับ คือสลับกับหัวยังไงก็ได้นะครับ เราจะบอกได้ว่า amplitude มันมีขนาดไม่ต่อเนื่องและมีจำนวนจำกัดนะครับ หมายความว่าเราจะรู้ได้ทันทีว่าสมมุตินะครับ มันอาจจะเป็นมีอยู่ 10 จุดเท่านั้นนะครับ ในแกนขนาดนะครับ 1 2 3 เหมือนอย่างตัวอย่างนี้ก็จะมีแค่ 3 จุดเท่านั้นนะครับ มันอาจจะมีมากกว่านี้เป็น 10 จุด 20 จุดก็แล้วแต่นะครับ แต่ละจุดไม่จำเป็นต้องห่างเท่ากันก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกมันว่า Digital Signal นะครับ แต่ว่าสัญญาณดิจิตอลแบบนี้จริงๆแล้วเราสร้างมันไม่ได้นะครับ สร้างมันไม่ได้เนื่องจากว่าจู่ๆคุณจะสร้างสัญญาณที่มีดึงขึ้นมาณจังหวะเวลาใดๆเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ bandwidth ใช้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่มี bandwidth หรือว่าตอบสนองการทำงาน ในย่านกว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ในโลกอนาคตอาจจะได้ก็ได้นะครับ แล้วรูปแบบ digital signal ที่เราใช้กันมันเป็นแบบไหนนะครับนะครับ เราก็จะกลับมาดูตรงนี้นะครับ แทนที่มันจะอยู่ๆโดดๆขึ้นมาเฉยๆนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็จะต่อนะครับ เอาค่าก่อนหน้านะครับ ลากมาตรงๆนะครับ นี่ลากมาตรงๆ นี่ลากมาตรงๆนะครับ ลากมาตรงๆนะครับ ลากมาตรงๆ จึ๊บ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 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ใช้งานกันจริงๆ ก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ ดูนะครับ จึ๊บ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 แบบนี้นะครับ จริงๆสัญญาณนี้สัญญาณเส้นสีแดงเราเรียกว่า staircase นะครับ ลักษณะของ stair stair ก็คือบันไดนะครับ staircase นะครับ แต่ว่าเราก็อนุมานได้ว่าตัวนี้แหละนะครับ คือสัญญาณดิจิตอลที่เราจะใช้กันนะครับ ถึงแม้มันจะโดดดึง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 ไปไปมามาแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความต่อเนื่องทางเวลาซึ่งสามารถสร้างขึ้นได้นะครับ สร้างขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลนะครับ สัญญาณ2แบบนะครับ พอถึงเรื่องของสัญญาณทั้งสองนะครับสัญญาณดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับในระบบสื่อสารนะครับ จริงๆระบบสื่อสารของเรามีทั้ง2รูปแบบนะครับ หมายความว่ามีทั้งรูปแบบที่เป็นอนาล็อกนะครับ และก็รูปแบบที่เป็นดิจิตอลนะครับอนาล็อกก็จะเป็นพวกสถานีวิทยุนะครับ AM FM ที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับ AM FM แล้วก็ไอ้พวก Walkie Talkie นะครับ Walkie W A L K Y Talkie นะครับ Walkie Talkie ก็คือ วอนะครับ วอวิทยุสมัครเล่นนะครับนะครับ มีอะไรอีก จริงๆมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าคิดว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับของตัวอนาล็อกนะครับ ส่วนตัวที่เป็นดิจิตอลนะครับ มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากนะครับ ทุกอันที่เป็นพวก mobile phone ปัจจุบันนะครับ เข้าสู่ระบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ เนื่องจากข้อดีของการใช้งานดิจิตอลก็คือเราสามารถทำอะไรครับ เข้ารหัสได้นะครับ เข้ารหัสซึ่งมันก็จะวกกลับไปที่เดิมนะครับ ว่าเราเข้ารหัสเพื่อ 1 ป้องกันข้อมูล 2 เข้ารหัสเพื่อจัดเก็บข้อมูล 3 เข้าเพื่อตรวจสอบความผิดพลาดนะครับ เข้ารหัสได้ง่ายนะครับ อย่างที่2นะครับ สามารถจำกัด bandwidth ได้นะครับ bandwidth ในการส่งนะครับ คุณสามารถ bandwidth สามารถบีบความถี่ที่ใช้ในการรับส่งได้นะครับ 3 นะครับ สามารถ compress มันได้นะครับ compress ก็คือบีบอัดข้อมูลนะครับ แทนที่เราจะต้องส่งอะไรซ้ำๆไปซ้ำๆมานะครับ เราก็จะบีบอัดนะครับอ๋อเรื่องพวกนี้นะครับไม่เฉพาะเจาะจงแค่ mobile phone นะครับ ทุกอย่างที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับ สามารถทำได้นะครับ พวก satellite นะครับ satellite นะครับ มีอะไรอีกครับ เยอะแยะเลยครับ จริงๆมี baseband BASE baseband การสื่อสาร baseband ต่างๆนะครับ เช่นในสายแลนนะครับ มีสารพัดอย่างนะครับ ระบบ Wi-Fi นะครับ ทุกอย่างนะครับ ดูรวมๆแล้วนะครับ ระบบสื่อสารแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ มีข้อดีค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันมีนิดนึงนะครับ ต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ตัวประมวลผลอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนไอ้พวกที่เป็นอนาล็อกพวกนี้นะครับ ต้นทุนค่อนข้างต่ำและก็เราสามารถออกแบบได้หลาย ๆ อันนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือมันเข้ารหัสยากนะครับ เราเข้ารหัสยากมากนะครับวอกกี้ทอกกี้บางรุ่นก็จะกลายเป็นใช้ดิจิตอลเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้สามารถเข้ารหัสได้นะครับ หลบเลี่ยงการโจรกรรม หลบเลี่ยงการเข้าใช้งานนะครับทั่วๆไปก็สัญญาณดิจิตอลสัญญาณอนาล็อกก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ